สวัสดีครับ ไอริลี่ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับช่างหนึ่งช่างหนึ่งปาดเอออันนี้คนขับรถที่ไหนเนี่ยขับรถบ่ปาดเบอร์หนึ่งพะนะ ปาดปาดปาด ไปไหนนี่โคราชนี้ จักราชโอ้ จักราชนี่ครับไอริลี่สี่ร้อยแกลลอน
สี่ร้อยแกลลอนนะคะ
ปึ๊บเอาใหม่ปึ๊บ นี่จักราชจักราช เพิ่นว่าจักราชนี่ติดสติกเกอร์ทุกอัน ไอริลี่ต้องมีสติกเกอร์ ทุกอัน ทุกถังทุกถังเลย ติดสติกเกอร์ไปพร้อม มากันคำมังขึ้นเนาะมูเจ้าเนาะกินข้าวกินปลาไหมเนี่ยโอ้ เป็นตะเมียเนาะโอ้ยข้าวปลากับว่ากินจ้อยกับจ้อยคนขับรถอะพี่น้องเอ้ย
อันนี้แต่งเงี้ยปลาอันแต่งเงี้ย
โอ้หาเงินแต่งเมียเพิ่นว่าโอ้โชเฟอร์หาเงินแต่งเมียเด้อตำรวจก็อย่าจับเด้อ ขายดีขายดีเนาะโอ้สาขาจักรลาดเนี่ยมันขายดีเนาะ ปาดว่ะ เอาไปขายยังไงคือขายเบิดนี่ ตั้งว่าสี่ร้อยถังพะนะ
ไม่พอกันค่ะ
โอ้บ่พอกันพะนะ เอาบอกหน่อยทีโคราชบ้านเองอ้าบอกเขาหน่อยที่เบอร์อะไร
ศูนย์หกห้าสามแปดเจ็ดแปดหกห้าสามไอริลี่สาขาจักราชนะคะ
อย่าลืมเด้อพี่น้องบ้านเองอ่ะ ไอริลี่จักรลาดโคราชบ้านเองก็อย่าลืมไปอุดหนุนเด้อ
จักราชจ้า
จักรลาดจักรลาดอย่าลืมไปอุดหนุนกันเด้อเบอร์โทรอย่างที่บอกไปนั่นแหละ แต่ว่าโคราชบ้านเองนี่ก็ สีม่วงไออย่างขายดีเลย
ร้อยแกลลอนเลยค่ะ
สีม่วงเขาบอกว่าร้อยแกลลอน ไออย่างขายดีเลยสีม่วง โอ้คนคนโคราชนี่ชอบสีม่วงเนาะ
หอมค่ะ
หอมดา โอ้ยซากุระก็หอมฟ้าก็หอม มีแต่มีแต่ของหอมหอม
หอมทุกสี
หอมทุกสีผัวใช้เมียหอม
สาม
อัดซีเด้อเดี๋ยวกับมือ อีกมืออื่นกับมาเอาอันนี้ไปพร้อมเด้อนี่เด้อกล้องนี่กล้องนี่นี่กล้องมืออื่นเด้อกล้อง กล้องลงเกลือครับลงเกลือ ที่เก่าครับที่เก่า
ที่เดิม
<laughs> ที่เดิม สันตัว เอาละเนาะปานนี้เนาะ เฝ้าขนเฝ้าเลี้ยวสิข้าตำโง่เพื่อนหลาย ข้าเจ้าสิจมอะละ อยู่นี่เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
หลังหกทุ่มหลับค่ะ
แต่ว่าหลังหกทุ่มให้กดออดเอินเอาแต่ว่ากับมีคนมาเปิดคือเก่าครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงรถขนส่งมากี่โมงกี่ยามได้หมด เอออ่า คนที่นอนเฝ้าโกดังก็บอกว่าเออถ้าโคราชบันเองมาต้องห้าสิบถังคืน ถึงจะเปิดให้ถ้าไม่ถึงห้าสิบถังก็คงจะเปิดให้กันไม่ได้เลยง่วงนอน กำลังกอดเมียอุ่นๆนะมากดออดเรียกพี่สองถังโอ้มันกับว่าคืนเนาะขันเที่ยงคืนแล้ว โอ้เข้าใจตรงกันเนาะครับเนาะ
สมัครพยาบาลครับ
โอ้อย่าใส่ไปสมัครผู้ใหญ่บ้านเถอะบ่มีเงินไปอันนั้น แต่ละหาเสียงแต่ละเทียนี่อีพออีแม่เอ๋ย จักหมูจักงัว เห็นเพิ่นว่าดอกหวา ไอ้เจ้าของทุนหน่อยเนาะ เป็นผู้ซอยของผู้ซอยก็พอละ ซอยภรรยาขายน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ละดีที่สุดอะ
ตัวเมีย
เอาขนซอยกันไปตัวเนาะ ระวังตำรวจเด้อ รูปร่างหน้าตาว่าเป็นตลอดได้นี่แต่ว่ากับผ่านตลอดครับคนขับรูปร่างจอยสันทัดซื่อๆมันไม่หยังครับยาเสพติดที่นี่ไม่ต้องการ ไอริลี่ปลอดยาเสพติดครับ
มาลงมา
นี่ครับเบื้องอร่อยครับเนี่ยปอดว่าปอดนี่พูดแล้วเอ้ยกินเอากินเอาวะสัน
ไอ้ถอยหลังไงนะ
เอาถอยหลังอีกถอยหลังอีกเหลืออีกอันนึงครับ
แน่นๆสี่ร้อยแคลอรี่
อันนี้อันคนซื้อเพิ่นบ่ได้มาเด้เพิ่นโอนเงินมาให้กันเอาพี่น้อง แต่ว่าเขาส่งรถไปให้ครับเสื้อถือได้ครับไอริลี่บ่มีตัวบ่มีตุ่มบ่ได้ทั้งสิ้น
ถึงที่บริการถึงบ้าน
ครับไอริลี่มีแต่ความจริงใจครับ ส่งหอดหมองเป๊ะคนลงให้พร้อม แต่คันพี่น้องอยากซอยกับซอยหวา โอ้ยเอาหลามันจะตามมาเพื่อน เขาก็ได้เครื่องนึงเด้นี่เอาอะไรอีกบ่นี่ หากจะมีทางผ่านสระบุรีเด้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ย พูดล่ะติดสติกเกอร์ทุกทางอีหลีเด้นี่มันมันเว่าเล่นเด้นี่ เรื่องพุ่นพุ่น พุ่น น้ำยาปรับผ้านุ่มไอลิลี่พุ่นล่ะเอ้ย
ของดีต้องมีตารีบๆค่ะ
ต้องมีตาไอลิลี่พนะของดีเพิ่นว่า
ติดฟาง
ช่วงไหนก็เลี้ยงหลานเพราะว่าได้พี่น้องไม่อยากหลับ
หลับมั่วใช่ไหม
อ๋ออยากกินลาบงัวพะนะเอาฟังเด้อผู้อันฐานรับอยู่ทั้งพุ่นน่ะ ฐานรับอยู่ทั้งพุ่นกะเตรียมลาบงัวไปถาเพิ่นแน่
เอาเงินมาเห็นงาน
เออใส่บีพร้อมเพิ่นว่าใส่บีขมขมขมอำลำพุ่นละขันตายว่าว่ากันว่าตะขม ใส่เลียดพร้อมมันว่าแต่เลียดก็เอาเลียดงัวเด้อบ่เป็นเลียดคน
โทรถามหมอเด้อครับ
อืม เอาสันละ ซอยจุซอยจุซอยจุน่ะแม่ครัวอยู่ทั้งพุ่นเนี่ยเฮ็ดตอนสีใหญ่เติบในเด้ออย่าเฮ็ดตอนย่อยแต่มันกินบ่แซ่บเพิ่นว่ามันได้ยอมโพด เอาซ้ำโปรตีนพุ่นล่ะโอ้ขอโทษอ่ะซ้ำนิ้วโป้เท้าพุ่นล่ะ ให้มันได้ยำบึ๊บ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 พุ่นล่ะนี่เลียลึดปั๊บโหลดตัว ขันตอนน้อยหลายมันก็บ่แซ่บ เออกลับไปสิได้กินอยู่ดอกเพิ่นว่า ได้กินแท้ได้กินแท้เดี๋ยวสิโทรศัพท์ไปบอกเพิ่น คันว่าได้กินกับแวะซื้อข้างทางเอาบ่อึด ร้านเลาะข้างทางน่ะเนาะ แถวๆโชคชัยบ่อึดบ่อยาก ร้านลาบอร่อยอร่อย มีแต่ร้านแซ่บๆขมตายบ่เอาเลี้ยงเพิ่นว่า เอาเอาใกล้สิแล้วแล้ว เอาซ้ำนี่ละเด้อ มุเจ้าหนกันซะข่อยสวัสดีแล้วละ